สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดู New MGZS นะครับ ตัว D นะครับ สีดำนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง สอง ห้า หก เก้า สาม นะครับ ครับ จอดคู่กันกับ ตัว X เลย